ศูนย์บัญชาการควบคุมโรคไต้หวันประกาศตั้งแต่วันที่ 9 พฤษภาคม ลดวันกักตัวผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศ จากเดิมที่ต้องกักตัว 10 วันและสังเกตอาการตนเอง 7 วัน ลดเหลือกักตัว 7 วันและสังเกตอาการตนเอง 7 วัน แต่สถานการณ์ผู้ป่วยยืนยันทะลุหลายหมื่นรายในไต้หวันอย่างต่อเนื่อง ทำให้หลายฝ่ายเกิดความกังวลว่าการผ่อนคลายมาตรการควบคุมพรมแดนจะทำให้เกิดตัวแปรของการแพร่ระบาด และเป็นห่วงว่าโควิดสายพันธุ์ใหม่จะแพร่เข้าสู่ไต้หวัน ทั้งนี้คุณหมอหวังลี่หมิง ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเด็ก มหาวิทยาลัยแห่งชาติไต้หวันได้ให้ความเห็นว่าการลดวันกักตัวมีความเสี่ยงอยู่บ้าง
扩展的当时呢，一定还是会增加一点风险。国外现在已经
ซึ่งปัจจุบันโอมิครอนสายพันธุ์ย่อย BA.4 BA.5 เริ่มแพร่ระบาดในต่างประเทศหากสายพันธุ์เหล่านี้แพร่ระบาดเข้าสู่ไต้หวัน
开始走BA.4跟BA.5 了，所以如果我们就在这个时候把BA.4、BA.5 引进来的话呢，这系统更新的状况，
ก็จะส่งผลต่อสถานการณ์การแพร่ระบาดจะมีผู้ติดเชื้อยืนยันเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ
有可能还是会增加国内的感染。
อย่างไรก็ดีต้องเฝ้าจับตาดูต่อไป การก้าวสู่สังคมที่ต้องอยู่ร่วมกับโควิด ย่อมมีความเสี่ยงที่ต้องเผชิญ จากการประเมินพบว่าผู้ติดเชื้อโควิดสายพันธุ์โอมิครอนส่วนใหญ่ มีอาการไม่รุนแรงและป่วยเพียงไม่กี่วัน ประกอบกับไต้หวันมีอัตราการฉีดวัคซีนครอบคลุมเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เป็นไปได้ว่าอนาคตวันกักตัวผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศจะลดลงอีก คุณหมอเจียงกวนอุ๋ยแพทย์อายุรกรรมโรงพยาบาลกรุงไทเปกล่าวว่าอัตราการติดเชื้อจากโอมิครอนสายพันธุ์ย่อย BA.4 BA.5 ไม่ต่างกันมาก
4 BA.5 哈，似乎没有任何太多的一个变化，再加上一定程度的
ในขณะที่ไต้หวันเกิดการแพร่ระบาดในประเทศในระดับหนึ่ง จึงเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้เกิดขึ้นในชุมชน
高速度的社区哈，所以以后可能还是变成说哈，那对于
อย่างไรก็ดีสิ่งสำคัญที่สุดคือการลดผู้ป่วยอาการรุนแรง รักษาทรัพยากรทางการแพทย์ให้เพียงพอต่อความต้องการจึงจะสามารถค่อยๆผ่อนคลายการควบคุมพรมแดนได้อย่างสบายใจ
不容易变成的所谓的5000 这个。
เจนรีตันตารา ทีมข่าว Rti ภาคภาษาไทยรายงาน